ว่าด้วยเรื่องหวย ยามเลขดีพี่ขาขอลิงก์หน่อย ยามเลขม้วยหายเงียบเหมือนลมหนี ยามเลขเข้าเธอจ๋ามาอีกที ขอโทษพี่หนูยุ่งมุ่งแต่งาน อนิจจานักวางเลขเหมือนหมาเหงา ยามเลขเข้าเขาชมมีศักดิ์ศรี ยามเลขหยุดลุมตืบไม่มีดี หมดศักดิ์ศรีเฝ้าห้องไปใครจะแคร์อนิจจาเรื่องหวยกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาชมนะคะหวยออมสินกัน เดี๋ยวเราจะมาติดตามรับชมกันนะคะว่าวันนี้ออมสินให้เลขไหนมากันบ้าง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะจ๋าก็มีแนวทางนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆเช่นเดิมนะคะ จะเป็นแนวทางนะคะของออมสินนะคะสำหรับวันนี้ก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าในทุกๆคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ออมสินที่จ๋านำมาฝากเพื่อนๆจะเป็นของชุดไหนกันนะคะ สำหรับนะคะออมสินวันนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่ 16 เดือน 5 ปี 63 นะคะ มาดูชุดของออมสินนะคะ ให้มาจะเป็นชุดฟันเน้นๆนะคะ มาดูกันนะคะว่าชุดฟันเน้นๆวันนี้นะคะ ให้มาในชุดออมสินให้มานะคะ ก็จะมี 2 กับ 1 นะคะ เลขวิ่งเนาะ ชุดฟันนะคะ ฟันเลยนะคะ ฟัน 2 นะคะ เน้นนะคะ ชุด 2 ตัว ตัวเน้นนะคะก็จะมี 2 1 2 8 และ 25 นะคะ อันนี้จะเป็นชุดเน้นนะคะ ชุดฟันฟัน 2 เนาะ มาดูชุด 2 ตัวนะคะ ชุดเต็มนะคะก็จะมี 28 24 25 และ 20 นะคะ 19 13 15 และ 14 ทั้งหมด 8 ชุดนะคะ ตามสเต็ปเลยนะคะ ชุด 3 ตัวให้มานะคะ 1 2 8 125 และ 825 นะคะ อันนี้จะเป็นชุด 3 ตัวให้มาแค่ 3 ชุดเท่านั้นนะคะ 2 ตัวทั้งหมดนะคะ 8 ชุดนะคะ โดยชุดฟันนะคะ ก็ชุดเน้นก็จะมี 21 28 และ 25 นะคะ เน้นๆเลย ฟันนะคะ อันนี้ฟันไปเลยนะคะ ฟัน 2 เนาะ อันนี้จะเป็นชุดของฟันเน้นๆนะคะ ของออมสินงวดวันที่ 16 นะคะ มาดูชุดต่อมากันนะคะสำหรับเลขออมสิน สำหรับชุดต่อมานี้นะคะจะเป็น หวยออมสิน วันที่ 16 นะคะ เดือน 5 ปี 63สำหรับตัวเด่นนะคะสำหรับของอาจารย์เต๋านะคะ เด่นนะคะ ให้มาชุดเดียวเท่านั้นตัวเดียวเลยนะคะ ตัวเด่น 5 นะคะ เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวนะคะ 52 นะคะ อันนี้ชุดเม็ดเดียวนะคะ 52 ตัวกันนะคะ กัน 22 และ 55 นะคะ มาดู 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวนะคะ 5 5 2 2 2 5 0 2 5 8 2 5 และ 4 5 2 นะคะ อันนี้นะคะ เลขทั้งหมดในชุดนี้นะคะ จะเป็นชุดของ อาจารย์เต๋านะคะ ให้มาเนาะเพื่อนๆก็ลองลุ้นกันดูนะคะสำหรับเลขชุดอาจารย์เต๋าเนาะจะให้เป็นเม็ดเดียวนะคะ ชุดเม็ดเดียวเด่น 5 นะคะ2ตัวเม็ดเดียว 5 2 กัน 2 2 5 5 3 ตัว 5 5 2 2 2 5 0 2 5 8 2 5 และ 4 5 2 นะคะสำหรับเลขของออมสินงวดนี้เนาะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นชุดของออมสินนะคะ ทั้งหมด 2 ชุดเอามาฝากเพื่อนๆเนาะสำหรับวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยสำหรับวันนี้ขอให้เฮงๆนะคะ สวัสดีค่ะ